สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Volley Talk TH นะครับก็กลับมาเจอกันเป็นประจำนะครับมาร่วมพูดคุยข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตรวบรวม2ข่าวมาพูดคุยกันเลยแล้วกันนะครับผมในวันที่ผ่านมาเองเราก็หายหน้าหายตากันไปนานนะครับกับเรื่องของการพูดคุยเรื่องราวข่าวสารนะครับข่าวแรกนะครับไปดูเรื่องของนุศราต้อมคำสักนิดหนึ่งนะครับผมที่จริงเธอเองก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรออกมาในช่วงนี้นะครับโดยเธอเองก็ยังเตรียมตัวนะครับลงทำการแข่งขันในวอลเลย์บอลไทยลีกกับต้นสังกัดปัจจุบันอย่างนครราชสีมาเดอะมอลล์ VC ในรอบ final นะครับซึ่งจะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ 21 ถึง 30 กรกฎาคมนี้ที่เดอะมอลล์บางกะปิ โดยทางนุศราเองก็เพิ่งจะกลับไปซ้อมกับต้นสังกัดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากในช่วงก่อนหน้านี้นะครับเธอเองลงสนามฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยที่ม.รามคำแหงนะครับโดยซ้อมร่วมกับน้องๆนักกีฬาดาวรุ่งแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งติวเตอร์ให้กับน้องๆได้รับประโยชน์ในเรื่องของการฝึกซ้อมไปอีกด้วยนะฮะซึ่งข่าวของนุศราเองนะครับออกมาจากทาง YouTube ของทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งยุโรปนะครับหรือว่า European Volleyball นะครับ โดยในช่อง YouTube ของ European Volleyball นะครับเขาก็ได้มีการสัมภาษณ์นักกีฬาชื่อดังระดับโลกหลายๆคนนะครับ ในช่วงของชื่อ Unscript Unscript ก็คงประมาณว่าไม่มีสคริปต์ให้กับแขกรับเชิญนะครับ พิธีกรก็อยากถามอะไรก็ถาม อยากคุยเรื่องอะไรก็คุย ก็คุยกันเล่นๆสบายๆนะครับ ซึ่งรายการนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดใหม่ๆ ตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ หนึ่งในนั้นก็คือคาร์ลี่ลอยนะครับ อดีตมือเซตของทีมชาติสหรัฐอเมริกา ซึ่งเธอเองก็ได้ร่วมพูดคุยกับทาง European Volleyball ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผม แต่ในช่วงดังกล่าวนะครับ ประเด็นนี้อาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้น เพราะว่ายังไม่ได้มีการตัดช็อตสำคัญนั้นออกมาให้เราได้ติดตามกันเท่าไหร่นะครับผมจนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับทาง European Volleyball ได้ตัดช็อตสำคัญแล้วก็ขึ้นพาดหัวแบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากนะครับ โดยทาง European Volleyball นะครับก็ได้ขึ้นหัวว่านุศราต้อมคำ is the best setter in world volleyball says คาร์ลี่ ลอยนะครับก็หมายความว่านุศราต้อมคำคือมือเซตที่ดีที่สุดในโลกจากคำพูดของคาร์ลี่ ลอยนั่นเองนะฮะซึ่งพอผมก็ได้มีโอกาสไปนั่งฟังนะครับก็ทาง พิธีกรก็ถามคำถามโน่นนี่นั่นไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งถึงช่วงที่เหมือนกับคำถามที่ถามเร็วตอบเร็วนะฮะหนึ่งในคำถามที่พิธีกรถามกับทางคาร์ลี่ ลอยนะครับถามว่าใครคือมือเซตที่ดีที่สุดในโลกในความคิดของคุณนะครับซึ่งทางคาร์ลี่ ลอยเองก็ตอบไปเลยนะครับว่าคนแรกที่นึกถึงก็คือนุศราต้อมคำมือเซตของทีมชาติไทยนะฮะก็ยืนยันว่าเป็นนุศรานะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ทาง CB เขาก็ได้มีการนำมาให้กับแฟนๆได้ร่วมพูดคุยกันรวมไปถึงในช่อง YouTube ของทาง CV ก็ได้ให้แฟนคลับได้ร่วมแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับว่าเห็นด้วยกับทางคาร์ลี่ ลอยหรือไม่นะครับซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเห็นด้วยนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นคนไทยไปคอมเมนต์หรือว่าเป็นชาวต่างชาติไปคอมเมนต์นะฮะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะออกเสียงชื่นชมนะฮะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่ายินดีนะอย่างน้อยนักกีฬามือเซตระดับตำนานของทีมชาติสหรัฐอเมริกาซึ่งเธอเองก็เคยได้เหรียญทองแดงในการแข่งขันโอลิมปิกเกมมาแล้วนะครับก็ยังออกมาชื่นชมนักกีฬาไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีกับคนไทยของเราข่าวหนึ่งนะครับผมไปดูอีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะครับก็คือเรื่องของการแข่งขัน วอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียในปี 2020 นะครับอย่างที่เราทราบวันนี้นะครับว่าในปีนี้เนี่ยเรื่องของโควิด -19 มีการระบาดกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับทำให้การแข่งขันวอลเลย์บอลรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆเนี่ยได้มีการเลื่อนและมีการยกเลิกออกไปแล้วนะครับในระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกเกมหรือแม้แต่การแข่งขันของ FIVB อย่างวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกก็ถูกประกาศยกเลิกในปีนี้ทั้งหมดแล้วนะฮะซึ่งทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า AVC ที่ดูแลการแข่งขันวอลเลย์บอลในเอเชียนะครับมีทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียทั้งหมด 10 รายการที่เป็นวอลเลย์บอลในร่มที่วางกำหนดการจะแข่งขันในปีนี้นะครับมีทั้งรายการชุดใหญ่มีทั้งรายการยุวชนเยาวชนเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังแล้วกันนะครับว่ามีรายการอะไรบ้าง เริ่มต้นที่การแข่งขันสโมสรชายชิงแชมป์เอเชียนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่ 30 สิงหาคมถึง 6 กันยายนอีกหนึ่งรายการที่จะแข่งขันพร้อมกันก็คือวอลเลย์บอลเยาวชนหญิง U19 ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีนนะครับส่วนอีก2รายการก็จะแข่งขันพร้อมกันนะครับนั่นก็คือสโมสรหญิงชิงแชมป์เอเชียที่เมืองเทียนจินประเทศจีนรวมไปถึงเยาวชนชาย U20 ชิงแชมป์เอเชียซึ่งกำหนดเดิมที่ประเทศอิหร่านนะครับแต่ดูจากสถานการณ์แล้วอาจจะไม่สามารถจัดการแข่งขันที่นี่ได้นะครับโดยจะแข่งขันในระหว่างวันที่ 10 ถึง 17 กันยายน ซึ่งก็เดี๋ยวต้องดูว่าทาง AVC จะมีการเลือกเจ้าภาพใหม่หรืออย่างไรนะครับผมอีก2รายการที่แข่งขันพร้อมกันนะครับก็คือวอลเลย์บอล AVC คัพทีมชายที่กรุงเนปิดอร์ประเทศพม่ารวมไปถึงวอลเลย์บอลหญิง AVC Challenge Cup 2020 ซึ่งยังไม่มีเจ้าภาพนะครับโดยกำหนดแข่งขัน 21 ถึง 28 กันยายนนี้ถัดมาก็คือวอลเลย์บอลหญิง AVC คัพที่ไต้หวันนะครับวันที่ 1 ถึง 8 ตุลาคมต่อจากนั้นจะเป็นวอลเลย์บอลชาย AVC Challenge Cup 2020 ที่ประเทศคีร์กิสถานระหว่างวันที่ 3 ถึง 10 ตุลาคมส่วน2รายการสุดท้ายนะครับก็คือยุวชนหญิง U17 ชิงแชมป์เอเชียที่นครปฐม 1-8 พฤศจิกายนและยุวชนชาย U18 ชิงแชมป์เอเชียซึ่งยังไม่มีเจ้าภาพนะครับกำหนดแข่งขันในระหว่างวันที่ 15 ถึง 22 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับโดยทัวร์นาเมนต์แรกที่จะเริ่มก็คือการแข่งขันตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาแต่เนื่องจากโควิด -19 มีการระบาดนะครับทำให้ทัวร์นาเมนต์ต่างๆต้องมีการเลื่อนออกไปโดยจะกลับมาทำการแข่งขันกันตามโปรแกรมที่กำหนดไว้ก่อนก็คือในช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาคมแต่ทางเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐนะครับรองประธานและเลขาธิการของสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียมีการออกมาพูดถึงความคืบหน้าของการจัดการแข่งขันรายการทั้งหมดในปีนี้นะครับอย่างที่เราทราบวันนี้นะครับว่า AVC ยังคงรอเช็คสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในทวีปเอเชียว่าในแต่ละประเทศมีสถานการณ์เป็นยังไงแล้วบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของการเดินทางนะครับการไปมาหาสู่กันระหว่างประเทศถ้ายังไม่มีการเปิดน่านฟ้านะครับเรื่องของการแข่งขันอาจจะเป็นไปได้ค่อนข้างยากโดยทางเรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐนะครับก็บอกว่าตอนนี้ทาง AVC ได้ส่งแบบสอบถามไปยังเจ้าภาพรวมไปถึงประเทศสมาชิกที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเงื่อนไขต่างๆของการจัดการแข่งขันโดยในเวลานี้นะครับแต่ละชาติในเอเชียยังไม่ได้มีการเปิดการบินระหว่างประเทศอีกทั้งก็ยังไม่แน่ใจว่าจะให้เข้าในประเทศนั้นๆได้หรือเปล่าแม้แต่เวียดนามนะครับที่จัดการแข่งขันในระดับประเทศไปแล้วนะครับรวมไปถึง ยังมีการเปิดให้กับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลให้เข้าไปชมเกมการแข่งขันในแมตช์เกมลีกของเวียดนามแล้วด้วยแต่ทั้งนี้นะครับเวียดนามเองก็ยังไม่เปิดให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้าไปในประเทศนะครับซึ่งทางเรืออากาศโทชานิก็บอกว่าทุกอย่างจะได้ข้อตกลงในวันที่15กรกฎาคมนี้หากสามารถจัดการแข่งขันได้ก็จะให้แต่ละชาติมีเวลาเตรียมตัวอย่างน้อย2เดือนเพื่อที่จะซ้อมรวมไปถึงจัดการแข่งขันขณะเดียวกันนะครับ AVC ก็จะยื่นข้อเสนอไปสำหรับประเทศที่อยากจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในรายการต่างๆนะครับโดยที่จะไม่ใช่ประเทศที่กำลังมีการระบาดของโควิด -19 อย่างหนักไม่ว่าจะเป็นอิหร่านอินเดียหรือปากีสถานเหล่านี้ก็อาจจะหมดสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพในปีนี้นะครับทั้งนี้อย่างที่เรืออากาศโทชานิตวงศ์ประเสริฐได้บอกไปนะครับว่าภายในวันที่15กรกฎาคมนี้นะครับทาง AVC จะมีการยืนยันนะครับว่าทุกรายการที่กล่าวมาก่อนหน้านี้จะสามารถจัดการแข่งขันได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งรายการอื่นๆในระดับทีมชาติชุดใหญ่อาจจะไม่มีปัญหานะครับแต่ขณะเดียวกันรายการที่จะคัดทีมไปเล่นชิงแชมป์โลกไม่ว่าจะเป็นรายการสโมสรเอเชียหรือแม้แต่ในรายการยุวชนเยาวชนชิงแชมป์เอเชียเหล่านี้นะครับอาจจะต้องมีการพิจารณากรณีอื่นอย่างในรายการแข่งขันยุวชนเยาวชนอาจจะต้องเอาทีมอันดับโลกที่ดีที่สุดไปทำการแข่งขันชิงแชมป์โลกในปีหน้าแทนนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับว่าการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในปี 2020 จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับหรือว่าในปีนี้เราจะยังไม่ได้ดูวอลเลย์บอลเดี๋ยวรอติดตามกันต่อนะครับเราก็จะพยายามอัปเดตข่าวสารให้ติดตามกันแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนรวมไปถึงคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับอยากให้เราปรับปรุงเรื่องอะไรหรืออยากให้เราพูดคุยเรื่องอะไรก็บอกกันเข้ามาได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ